สวัสดีครับ ผมต้าเพชรบุรีครับ วันนี้พบกับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทองสุขวัดโตนดหลวง หยิบขึ้นมาเราดูพิมพ์พระ เราต้องดูพิมพ์พระนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทองสุขมีด้วยกันสองพิมพ์นะ หน้าตาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะถอดถ่ายพิมพ์กันมานะ อีกหน้าหนึ่งคือพิมพ์ฐานสูง พิมพ์ฐานสูงน่าจะหัวจะโตหน่อยนะครับ หัวจะโตหน่อย ฐานบริเวณนี้จะสูง จะหนากว่านั่นเองนะครับ จะหนากว่านี่พิมพ์ฐานเตี้ย พิมพ์ฐานเตี้ยใบหน้าต้องแบบนี้นะครับ เข้มขลังแบบนี้เลย จดจำพิมพ์ให้แม่น พระหล่อโบราณห้ามผิดพิมพ์นะครับ ห้ามผิดพิมพ์ เป็นหล่อโบราณประกบหน้าหลังนะครับ มีพิมพ์หน้ามีพิมพ์หลังประกบกันนะครับ ตีหุ่นเทียนหน้าตีหุ่นเทียนหลังแล้วก็นำมาประกบกันนะครับ นี่ยังเห็นร่องประกบอยู่เลยนะครับ นี่ บางองค์อาจจะอาจจะแต่งเรียบร้อยอาจจะไม่เห็นนะ แต่งเรียบร้อยอาจจะไม่เห็นร่องประกบ แต่ส่วนมากถ้าร่องประกบยังมีอยู่แบบนี้ถือว่าดูง่าย เดี๋ยวผมจะเริ่มลงกล้องให้ดูวันนะเนื้อหานะครับ พระหล่อโบราณสำคัญที่พิมพ์ แล้วก็เนื้อหาสำคัญมากๆนะครับ ตีกล้องลงมานะครับเพื่อนๆ นี่ดูในบริเวณตามซอกก่อน ตามซอกลึกๆพวกนี้ เห็นไหม คราบไหม้คราบเบ้าพวกนี้ ดูเป็นธรรมชาติจริงนะครับ อันนี้เก่าจริงนะครับ สีสันเนื้อหาวันนะก็สำคัญนะ เห็นไหม พวกร่องรอยการยุบ พวกหลุม พวกเม็ดกรวดพวกนี้ที่ฝังอยู่และหลุดออกไปแบบนี้ก็ธรรมชาตินะ แบบนี้ แบบนี้ธรรมชาติจริงนะครับ สีสันวันนะ เหลืองอมเขียวอมน้ำตาลนะ เคลือบน้ำตาลแบบนี้เป็นสาน้ำตาลแบบนี้ถือว่าดูง่าย เนื้อหาก็เป็นเบสิกพระหล่อทองผสมทั่วไปเลยนี่เห็นไหม ร่องรอยพวกหลุมพวกจุดพวกนี้คมมาก เกิดจากพวกเม็ดกรวดหลุดไปและฝังอยู่ก็มีนะ บาง บางส่วนอาจจะฝังอยู่นะครับ ต้องบอกว่าของเก๊ของฝีมือแต่งเก่าได้ดีนะครับ แต่งได้ใกล้เคียง แต่ว่าธรรมชาติจะไม่ได้แบบนี้นะ เดี๋ยวดูร่องรอยการประกบบ้าง เดี๋ยวดูร่องรอยการประกบ ไล่ดูนะครับ บางองค์ก็หลงเหลือ นี่นี่นี่ เดี๋ยวดูร่องรอยการประกบด้านข้าง ร่องรอยการประกบอาจจะถูกแต่งใช่ไหม ถูกแต่ง ถูกแต่งลบ ลบออกนะครับ บางทีแกแต่งตั้งแต่หุ่นเทียนนะ แต่งตั้งแต่ในหุ่นเทียน นี่เนี่ยที่ฐาน ร่องประกบที่ฐานจะชัดเจน นี่เนี่ยแบบนี้ร่องประกบนะครับ จะหลงเหลือร่องประกบแบบนี้ แบบนี้ดูง่ายนะ ร่องประกบลึกๆคมๆ มีเบ้าเดิมๆแบบนี้นะ เนื้อหาแบบนี้ดูง่ายเห็นไหมครับเพื่อนๆ ธรรมชาติความเก่าเข้าใจง่ายเลยครับ โซนวันนะแบบนี้นะ แต่บอกเลยของเก๊ก็ทำได้ฝีมือนะ ไอ้เรื่องอมเขียวคราบน้ำตาลนี่ทำได้ แต่ผมว่าจะไม่ติดแบบนี้นะ แบบนี้น้ำตาลจริงเก่าจริงนะครับ เหลืองอมเขียวจริง อันนี้มีซา ซาเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ นี่ต้องดูให้เป็นธรรมชาติแบบนี้นะ เดี๋ยวดูอีกหนึ่งจุดใต้ฐานสำคัญมากเหมือนกัน นี่ เห็นไหม ธรรมชาติที่ปกคลุม พวกซาต่างๆปกคลุมเห็นไหม รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทองสุขต้องบอกก่อนว่ามีตะไบหลายเบอร์ไม่ได้มีเบอร์เดียวนะครับ บางทีมีตะไบมือ ตะไบมอเตอร์ ตะไบเครื่อง ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่อันนี้ตะไบมือรูดๆแบบนี้ธรรมชาติ อันนี้มือคนนะครับ อันนี้มือคน และอุด บางทีก็มีอุดทองแดง อาจจะมีให้เห็นและไม่มีให้เห็นก็มี แต่อันนี้อุดเดิมดูง่ายเห็นไหม อุดเนียน กลืนไปกับ เนื้อโลหะเห็นไหมโอเคนะครับเราต้องดูองค์ประกอบโดยรวมให้ได้นะพระหล่อโบราณนะจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะแต่ต้องเน้นย้ำนะครับเราต้องดูให้ครบเห็นไหมเนื้อหาวันนะ ร่องรอยการประกบต้องมีให้เห็นและด้านข้าง ประกอบกับหลายๆอย่าง วันนะสีสันของเนื้อหานะครับร่องรอยธรรมชาติของการหล่อและพิมพ์ พิมพ์ก็สำคัญนะครับพิมพ์ต้องดูล่ำสันรัดคมบึกบึนพระหล่อก็ดูคมได้นะเห็นไหมขาแขนสังกติปากตาคิ้วพวกนี้รัดคม ลึกคมหมดนะครับ ท่านใดมีวัตถุมงคลหลวงพ่อทองสุขหรือพระยอดนิยมทั่วประเทศนะครับหรือพระเกจิสายเพชรบุรีลองส่งมาได้นะครับผมยินดีรับเช่าถึงบ้านให้ราคาส่งไม่เอาเปรียบนะครับตรงไปตรงมาถ่ายรูปพระของท่านส่งมาทาง ไลน์นะครับเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี นะด้านบนที่ผมได้ให้ไว้นะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมต้าเพชรบุรีครับสวัสดีครับ